สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปวิดีโอนี้ มา เริ่มต้นกันที่คลิปแรกนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ วันที่ 16 สิงหาคมนะครับวันจันทร์ขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ปีฉลูนะครับ เป็นปฏิทินจันทรคติไทยนะครับผม ก่อนอื่นต้อง ออกตัวไว้ก่อนเนาะข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ กับตารางเลขกำลังวันที่มีใช้อยู่แล้วนะครับนะมาช้านานแล้วแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับ แต่ก็ใช้ได้ดี สองงวดที่ผ่านมาครับ ตารางเลขกำลังวันนะครับ เข้า2งวดติดแล้วนะ งวดที่แล้วก็เข้า ตารางวันอาทิตย์นะครับ ก็261นะครับวันอาทิตย์261นี่261ข้างล่างก็69ก็มีนะครับ มาครบหมดเลยนะครับผมงวดก่อนหน้าก็เข้าของ725เนาะนะครับวันอะไรจำไม่ได้แล้ว น่าจะวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิด <laughs> นะครับ มันจะมีอยู่3ส่วนนะครับ วันจันทร์นะครับ จันทร์ข้างขึ้นจันทร์ข้างแรมนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าจันทร์รวมแล้วกันเนาะเพราะว่ามันรวมทั้ง นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป้าหมายและจุดประสงค์ ในการนำมาใช้งานของผู้คิดค้นขึ้นมาเนี่ย ใช้ยังไงนะครับ แต่ผมนำมาใช้อย่างนี้ตลอดเนาะจันทร์ รวมจันทร์ข้างขึ้นจันทร์ข้างแรมนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะถึงนี้แล้วกันนะครับนะไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปวิดีโอนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับเป็นการเกริ่นนำเป็นการเกริ่นนำ ผมยกตัวอย่างหวยวันจันทร์นะครับ ที่ออกวันจันทร์5งวดล่าสุดนะครับ ปี63มี3งวดนะครับ แล้วก็ปี64นี่ มีมาแล้ว2งวดนะครับ1โหอันนี้ผมเขียนผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้1เมษายนนะครับไม่ใช่สิ1มีนานะครับ1มีนา ต้องขออภัยด้วย1กุมภา64 1มีนา64นะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผม บ่อยครั้งที่ผม ลงข้อมูลผิด <laughs> นะครับ แล้วก็อัดคลิปแล้วก็อัพขึ้น YouTube อัพขึ้น Facebook เลยนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเนาะอันนี้โชคดีที่ผมเห็นเอง <laughs> ก่อนที่จะเตลิดไปกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ งวดสุดท้ายของปี63นะครับ ของปี63ก็661นะครับ ผมเขียน667อันนี้ก็พลาดอีกแล้วเนาะ อันนี้เดือน11นะครับเนาะ วันที่16เดือนพฤศจิกายนปี63นะครับ จะเห็นได้นะครับอันนี้จับสังเกตกันคร่าวๆก่อนเนาะ ปี63นี่ก็จะมี77 67นะครับงวดสุดท้ายไม่มีนะครับงวดสุดท้ายเป็น661ปี63นี่6มาติดต่อกัน3งวดเลย นะครับมาปี64นี่ก็7เว้นวรรคไปงวดหนึ่งเนาะก็จะมี307 97 7บน7ล่างเลย แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ วันที่1มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย73ล่างนะครับ งวดที่แล้วเนาะ7หายไปหลังจากที่7เดินดีมาตั้งแต่วันที่1เมษาเลยนะครับเมษา64เนาะแล้วก็เดินต่อเนื่องจนถึงวันที่16กรกฎาคมครับไม่ใช่สิใช่16กรกฎาคมนะครับ เลข7มาหายไปในวันที่1สิงหาที่ผ่านมานะครับเมื่อวานเนี่ย นะครับ ก็มาดูกันว่าหวยวันจันทร์นะครับเลข7มันก็เดินดีอยู่เหมือนกันนะมาดูว่าวันจันทร์เนี่ย ที่จะถึงเนี่ยวันที่16เนี่ยเลข7ยังจะมาอีกไหมนะครับ ส่วนสูตรอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ก็มาเกริ่นนำนะครับ ซึ่งตารางข้างขึ้นนะครับก็จะมีเลขอยู่1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ2มีอยู่2ตำแหน่ง5อยู่มีอยู่2ตำแหน่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เลขก็จะไม่ไปไหนไกลนะครับเลขมี6ตัวเท่าที่ผมต้องการพอดีนะครับ ข้างขึ้นนะผมจะเอาตารางข้างขึ้นเป็นหลักเลย 2 8 9 6 1 5นะเลขมี6ตัวพอดีนะครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสามารถวินเองได้ก็นำไปวินนะครับไปจับเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวไว้รอเลยนะครับ แล้วนำไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับเพราะว่า2งวดติดแล้วตารางเลขกำลังวัน มา2งวดติดแล้วนะครับจริงๆก็มาทุกงวดนั่นแหละแต่ว่าผมจับไม่ถูกเองมันมีเลขอยู่ในนี้อยู่แล้วนะ ก่อนหน้านั้นผมตัดเป็นเลขดับไปก็มี <laughs> นะครับทั้งที่มัน ออกตรงๆเลยนะครับนะ เลข6ตัววินเป็นเลขชุด3ตัวได้แค่20ชุดนะครับวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ เพราะฉะนั้นนำไปใช้งานได้เลยนะครับ นะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมมาแบบไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรนะครับก็นำมาเกริ่นนำก่อนนะครับ เผื่อท่านใดที่ อยากได้ไปเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อลอตเตอรี่เนาะก็เอาข้อมูลนี้ไปก่อนเลย เพราะวันนี้ก็เห็น ลอตเตอรี่วางขายแล้วนะครับวันที่2เนี่ย <laughs> มาไวเหลือเกินนะครับหวยออกเมื่อวานนี้ นะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านใดเป็นผู้ชมใหม่ ฝากกดติดตามกิตติคนคำนวณทีวีนะครับบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางเพจ Facebook กิตติคนคำนวณก็อย่าลืมกดถูกใจเพจนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ